รัฐบาลประยุทธ์ คือแปดปีแห่งการทำลายโอกาส โอกาสดีๆของประเทศไทยกลับกลายเป็นวิกฤต คนไทยประเทศไทยมีศักยภาพสูง คนไทยก็มีความสามารถ แต่แล้วทำไมถึงไปอยู่ในเวที วันนี้เราล้าหลังตามหลังประเทศเพื่อนบ้าน คนจน ต้องจนลง คนอยากรวยไม่มีโอกาสรวย ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น รัฐบาลล่ะ งบประมาณที่มีอยู่ของรัฐบาลประยุทธ์ก็ใช้ไปในการสร้างหน่วยราชการให้ใหญ่ขึ้นและมีอำนาจมากขึ้น เจียดบางเศษเสี้ยวหวานให้กับประชาชน เพื่อเป็นต่อชีวิตไปวันๆ หวังว่าให้ประชาชนคุ้นเคยกับความยากจนและความยากลำบาก จนวันนี้ ขีดของความอดทนมันหมดไปแล้ว ประชาชน ลุกขึ้นมุ่งหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ผมไม่ได้พูดลอยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นมันปรากฏการณ์ชัดเจนในการเลือกตั้งท้องถิ่น สามสี่ ครั้งที่ผ่านมา เป็นการเลือกตั้งแล้วชนะแบบแลนด์สไลด์ แต่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลครับ พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งและได้จำนวนสสสูงที่สุดในสภาเสมอมา และเป็นคนที่ใกล้ชิดกับประชาชน เราตระหนักดีว่าทุกข์ของประชาชนเกิดจากความที่มีรายได้ต่ำและเป็นหนี้ รัฐบาลนี้ แก้หนี้ ด้วยการไปสร้างหนี้ กู้เงินมาแจกนะครับ รัฐบาลนี้แก้หนี้ด้วยการสร้างหนี้ แต่เราในฐานะพรรคเพื่อไทยไม่เชื่อ เราจะแก้หนี้ด้วยรายได้และต้องเป็นรายได้ใหม่เท่านั้นครับ ด้วยความคิดความตั้งใจนี้เราจึงยึดสิ่งนี้ให้เป็นความหวังเป็นอนาคตให้กับประชาชน คิดหาทางที่จะนำสิ่งเหล่านี้มานำเสนอ แต่บันไดก้าวแรก นะครับ จะต้องนำสู่พาพี่น้องประชาชนมาร่วมหนทางแห่งอนาคตเป็นทางออกของประเทศด้วยกัน ท่านต้อง เลือกเราชนะการเลือกตั้งเข้าไปเป็นรัฐบาลเพื่อพาท่านไปสู่หนทางอันนี้เป็นทางออกของประเทศ ทำไมเราถึงพูดถึงเรื่องรายได้ใหม่ นะครับ ผมว่าวันนี้ เราได้ทำงานอย่างหนัก แล้วพร้อม ที่จะประกาศเป็นนโยบายอันนี้ออกมา การทำงานของเราเรามีคณะทำงานของเราทำงานใกล้ชิดกับประชาชน ปรึกษาถึงผู้ที่มีประสบการณ์ นักวิชาการต่างๆ แล้วคิดทางที่แตกต่าง ใช้ความคิดแบบคิดใหม่ทำใหม่ เข้าใจถึงอุปสรรค ทลายสิ่งที่เป็นรัฐอุปสรรค เพื่อที่จะสร้างหนทางใหม่นี้ วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะขอประกาศนโยบายพรุ่งนี้เพื่อไทยเพื่อรายได้ใหม่ของประชาชน รายได้ใหม่นี้ จะเกิดขึ้นจากตรงไหนต้องเกิดขึ้นจากพี่น้องประชาชนในทุกกลุ่มทุกอาชีพนะครับ พูดอย่างนี้ขอเริ่มต้น จากกลุ่มที่มีความแข็งแรงอยู่แล้วเราไม่อาจจะละเลยเขาได้กลุ่มวันนี้มีธุรกิจ ใหญ่และน้อยนะครับที่มีโอกาสอยู่แล้วเช่นการส่งออกและการท่องเที่ยวสิ่งเหล่านี้ต้องส่งเสริมให้เขาแข็งแรง แล้วรายได้ใหม่จะมาจากไหน ผมจะเสนอตัวอย่างห้ากลุ่มใหญ่ หนึ่งกลุ่มที่หนึ่ง เกษตรกรที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดนะครับเราต้อง ขณะนี้เกษตรกรมีกลุ่มใหญ่แต่ทำรายได้น้อยแล้วยังเป็นหนี้ รัฐบาลทุกปีต้องใส่งบประมาณเข้าไปเป็นแสนล้านหายไปไหน นะครับวันนี้ หากยุนวนเวียนอยู่อย่างนี้เราไม่สามารถออกจากทุกข์ได้ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดพลิกเปลี่ยนวิธีคิด การเปลี่ยนวิธีคิดอันนี้ต้องผ่าตัดเกษตรกรรม เปลี่ยนวิธีคิดจากเกษตรกรรมดั้งเดิมเป็นเกษตร ของทันสมัย นะครับ แล้วที่สำคัญ ต้องใช้แนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ทำไมเราพูดถึงเกษตรกรเพราะหากว่าเรายึดถือหลักและประสบความสำเร็จมาแล้วก็คือการรดน้ำที่ราก เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ไปจับจ่ายใช้สอยร้านค้าขายของได้โรงงานผลิตของได้ สามารถจ้างคนงานได้ที่สำคัญรัฐเก็บภาษีได้ไม่ต้องมานั่งรีด รีดไม่ได้ก็ไปกู้รัฐเพราะฉะนั้นความสำคัญนี้คือความสำคัญของสร้างรายได้ใหม่จากคนที่มีปัญหาคนถูกมองข้ามเกษตรกรถูกมองข้ามแต่เรากำลังจะเข้ามาอุ้มชู เปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง เรื่องถัดไปกลุ่มที่สอง เรามีนักธุรกิจ น้อยใหญ่มากมายกลุ่ม เอส เอ็ม อี นักธุรกิจสตาร์ทอัพนักธุรกิจนักวิจัยนักค้นคว้านักประดิษฐ์ นักเขียนโปรแกรม แล้วสุดท้ายไม่สามารถเติบโตได้เนื่องจากอุปสรรคในเรื่องของกฎหมายเนื่องจากอุปสรรคในเชิงของการรับบริการจากภาครัฐเนื่องจากอุปสรรคในการงานวิจัยเข้าไม่ถึง นะครับสิ่งและที่สำคัญเงินทุนหรือความสามารถของต่างประเทศเขาเราถูกมองข้าม เราจะทลายกำแพงเหล่านี้ด้วยแนวคิด เป็นนวัตกรรมทางการจัดการใหม่ชื่อว่า นโยบายเรื่องเขตธุรกิจใหม่ New Business Zone ประการเหล่านี้ นะครับนี่เป็นกลุ่มที่สองส่วนกลุ่มที่สาม เรามีประชาชนที่ยัง ด้อยโอกาสเข้าไม่ถึงแม้กระทั่งรายได้ที่ควรจะเป็นพื้นฐานที่ดำรงชีวิตอยู่ เราจะละเลยได้อย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของรัฐโดยตรงที่จะเข้าไปอุ้มชูให้เขามีแต้มต่อเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะยืนเข้ามาแข่งขันกับคนอื่นได้ หน้าที่อันนี้เรามีนโยบายสำหรับกลุ่มนี้ด้วยเงินโอนเงินโอนคนสร้างตัว ภาษาอังกฤษนี่ไม่ใช่ของใหม่ แต่เราเอามาใช้ Earn Income Tax ซึ่งจะเป็นการสนับสนุนให้คนตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมายืนแข็งแรงขึ้นมาแล้วเป็นพลังในการที่ขับเคลื่อนสร้างรายได้ใหม่ กลุ่มที่สี่ นักเรียนนักศึกษาหรือผู้อยากเรียนรู้เสริมทักษะ วันนี้เรายึดปรัชญาที่แตกต่างกันนะครับ การเรียนรู้ต้องเพื่อรายได้ เรียนรู้ได้ประกอบตลอดชีวิตนะครับ หลักใหญ่ของเราที่จะนำเสนอคือ lifelong learning lifelong earning ประชาชนเรียนรู้เพื่อรายได้ เรียนรู้ง่ายตลอดชีวิตที่เราจะนำเสนอสิ่งเหล่านี้เราก็จะเปิดทุกให้ทุกคนทุกอนูของสังคมมีโอกาสในการสร้างรายได้ได้ การศึกษาไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถาบันการศึกษาแล้วครับ เราก็จะแหวกกรอบเลือดเชื่อมเอาสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาให้เป็นศักยภาพของพี่น้องประชาชน เรื่องสุดท้าย เราจะต้องยกระดับค้นหาศักยภาพซ่อนเร้นที่มีอยู่ เป็นทรัพย์สินเป็นต้นทุนในการสร้างรายได้ สิ่งเหล่านี้ดำรงอยู่ในสังคมไทย เราเคยแปรเปลี่ยนเรื่องนี้ออกมาจากโครงการ โอท็อป ขณะนี้เราลึกลงไปกว่านั้น เรามีเรื่องของหนึ่งครอบครัวหนึ่งศักยภาพซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะเฟ้นหาศักยภาพเหล่านี้มาบ่มเพาะมาสนับสนุนจนสร้างรายได้จากทุกครัวเรือน เพราะฉะนั้นในประการเหล่านี้ขอย้ำอีกทีวันนี้ถือเป็นการเปิดแคมเปญเพื่อไทยเพื่อรายได้ใหม่ของประชาชน และนี่คือการคิดใหม่ที่จะแหวกกรอบสร้างหนทางใหม่ให้อนาคตที่ดีของประชาชน ต่อจากนี้ไปผมก็จะขอเชิญผู้ที่เชี่ยวจากเรื่องระดมสมองแล้วนำเอานโยบายเหล่านี้นำเสนอในรายละเอียดต่อไปครับ ขอบคุณมาก